เหรียญเสมา6รอบผลิตออกมาเป็นที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ 9 พระชนมายุ 72 พรรษา หรือครบ 6 รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลค่ะ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะคะ อยู่ในซองเดิมเลยค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ เคยเล่นกันสูงถึงหลักพันเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ราคาร่วงลงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อย่างร้านปาหนันนะคะ สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในซองเดิมแบบนี้เลยนะคะ ยังขายออกแค่เหรียญละ 75 บาทเองค่ะ ถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่แพงนะคะ แต่ทางเราก็ยินดีรับซื้อค่ะ ถ้าคุณมีสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ อยู่ในซองเดิมแบบนี้เลย มีเยอะๆแบบนี้นะคะ สามารถนำมาขายให้กับทางร้านปาหนันได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณมีแค่เหรียญเดียวนะคะ หรือว่ามีแค่เหรียญ2เหรียญแถมยังเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอีก ทางเรายังไม่ได้รับซื้อค่ะ ใครที่มีเหรียญเสมา6รอบนะคะ สภาพไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในซองเดิมนะคะ มีเยอะๆแล้วสนใจอยากจะขายสามารถส่งภาพประเมินราคาได้เลยค่ะ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริงค่ะ จุจ้าจุจ้า